สวัสดีครับ ได้เวลาแล้วครับ ลงเวทีแล้วอยู่โคราชครับตอนนี้ เสร็จภารกิจเรียบร้อยนะครับก็จะเก็บอุปกรณ์การแสดงเดินทางต่อ ไปบ้านโคกกลางตำบลหนองแคนอำเภอปทุมราชจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องไปเป็นกำลังใจกันหลายๆด้วยครับเมื่อแรงอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เมื่อแรงอยู่อำเภอปทุมราช <coughs> จังหวัดร้อยเอ็ด พี่น้องเกษตรวิสัยพี่น้องอ่า พยัคฆภูมิพิสัยนะครับพี่น้องหน้าดูนเมื่อแรงไปเจอกันอยู่ ร้อยเอ็ดด้วยครับบ้านโคกกลางตำบลหนองแคนอำเภอพยัคฆ์อ่าอำเภอปทุมรัฐ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ผมกำลังว่าสิ ตอนแรกว่าสิไลว่าสิไลในแอปดำ มันสะดุดไปน้อยนึงแม่นบ่ครับ มื้อนี้ คนบ่ค่อยหลายปานใดเพราะเพิ่งฝนตกแหมฮะฝนเที่ยวตกเที่ยวหยุดอยู่ ฝนตกมาช่วงประมาณหัวค่ำทุ่มหนึ่งนะครับ ก็เลยแบบ พี่น้องอะบ่ออกบ้าน ไม่เป็นไรวันนี้สู้ใหม่ จากสวีเดนเมื่อยบอกะ ทำเมื่อยธรรมดากันทำงานไปอ่านคอมเมนต์ครับผม บางเทื่อมันเดิกแบบอ่าเมื่อไหร่ตอน เวลาเนี่ยส่วนมาก คนก็สิบ่ทันตื่น ก็สิได้เห็นทุกคอมเมนต์ เช็ดหน้าครับ ถอดถอดคราบก่อน อุปกรณ์สำคัญอีกอย่างหนึ่งของหมอลำก็คือขนตาครับ สมัยก่อนนี่ยังติดอันบักใหญ่มาได้พี่น้อง นะครับแต่ก่อนนี่ขนตาแพงซ้ำ ขนตาละครับมืดวิงเวียนตอนเช้า ตื่นขึ้นมาแบบดึกๆเศร้าๆจังซี่ครับมีอาการวิงเวียนคือผมเนี่ยเดี๋ยวนี้ต้องคู่กับยาหม่องเลย เพราะว่ามันทำงานไม่ค่อยเป็นเวลาครับแม่ถนอมดูอยู่อเมริกาคอมอ่า อ่านคอมเมนต์ให้แม่ดีใจหน่อยลูกสวัสดีครับแม่ แม่กลับเมืองไทยเดือนไหนครับ แม่ถนอมนี่ก็เป็นแฟนประจำใจเกินร้อยตั้งแต่โดนแล้ว สู้ด้วยจ้าหัวหน้าบอยและน้องแอนสู้คือกันจ้าจะคอยเป็นกำลังใจและติดตามตลอดขอบพระคุณพี่มนชนกครับผม นอนเร็วตื่นมาตีสาม ผมเนี่ยแบบมันได้เดินทางตลอดแม่นบ่ครับแล้วก็นอนบ่เป็นเวลา บางเทื่อก็ บางเทื่อก็ต้องตื่นเร็วบางมื้อแบบมีงานกลางวันกลางคืนงานกลางเว้นที่เฮาไปคอนเสิร์ตกลางคืนมาวงลำเลืองเสียครับ ต้องใช้ นี่เลย ก็ เวลาร้องเพลงเวลาก่อนจะขึ้นร้องเพลงผมก็เอาแบบให้มันรู้สึกสดชื่นเวลาอยู่บนเวที โดยเฉพาะ โดยเฉพาะเวลาแบบลมมากสิน้องครับลมแบบโชยมาบนเวทีอะครับ เฮาได้กินยาหม่องแล้วก็มีแห้งแต่ก่อนเนี่ย แต่ก่อนอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบนี้เนาะ ตั้งแต่อายุหลายมานี่สามสิบ สามสิบมาสิเขาสี่สิบนี่เริ่มต้อง ต้องได้เพิ่มยาหม่องยาดมมาแนะนำนะแต่ไม่ได้ขายนะไม่ได้รับจ้างรีวิวนะแต่จะเล่าให้ฟังเพราะหลายคนถามว่า ผมถามมาแบบใช้ ใช้อะไรเช็ดหน้าแต่งหน้าใส่เครื่องสำอาง ผมมีนี่ครับ อันนี้มันจะเป็นเหมือนเหมือนออยนะครับ ฝนตกไหมหนักไหมเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดครับมันไม่ได้หนักมากมันก็แสดงได้ปกติแต่ว่าคนก็ไม่เยอะครับ คนก็สิประมาณเจ็ดแปดร้อยคนหน้าเวทีครับ สนใจขนตาที่อเมริกาไหมแม้อยู่บ้านเราก็เยอะครับบ้านเราก็ไม่แพง บ้านเฮากับบ่แพงครับ ตื่นมาหุงข้าวเตรียมกับข้าวไปใส่บาตรครับผม <coughs> พี่สุดารัตน์บอกรอที่ตลาดรวยทรัพย์ ติดตามน้องบอยตลอดจ้าขอบคุณครับ ขออนุญาตมัดผมนะพี่น้อง พี่ยูวินสวัสดีครับแม่ยูวิน บางเดือแบบเฮาอาจสิบ่ท่านได้เคยเห็นกันเอิ้นพี่เอิ้นแม่จังซี่ก็ขอโทษด้วยครับชอบเวลาแต่งหน้าลำ เราก็ใช้ออยแบบนวดก่อนนะครับ ใต้ตานี้ต้องระวัง เราจะขยี้แรงไม่ได้ และประเด็นคือ มาสคาร่าครับ มันเป็นรุ่นกันน้ำมันก็จะยากหน่อยเวลาที่เช็ดออก สิ่งอย่างในเวลาแบบเช็ดออก รอบปวกแดงครับผมใกล้มองใดไปมองหันเด้อครับ ที่จริงแบบ เวลามาไลฟ์สดดึกๆแบบนี้ก็ดีเลยผมว่าผมว่ามันไม่ค่อยวุ่นวายครับ คำถาม มันเป็นแบบ มันสร้างสรรค์มันไม่ค่อยมีก่อกวน เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ใจเกินร้อยขอบพระคุณพี่แดงครับ จังใดเนาะสิได้มีโอกาสจ้างใจเกินร้อยหมอลำคุณภาพสิมีบุญบ่เนาะจ้าสาธุบุญนำพาให้จ้างหมอลำใจเกินร้อย ขอให้พี่ขอให้พี่มนชนกสมหวังนะฮะ ได้จะคนละลุงวิทย์ได้พ่อหาร้อยบ่
ประมาณนั้นครับได้เงินเจ็ดหมื่น
เด้แต่ว่าเราก็บ่ได้แบ่งอย่างน้ำเฮาเราได้ให้เฮาจ่ายค่าอย่างบ่
บ่บ่เห็นเลามาว่า
มีห้องบ่ วางแผนรายวันครับทุกคนเพราะว่า แต่ละวันนี่มัน มันสิวางแผนอย่างล่วงหน้าไปบ่ได้เพราะการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงสามารถเกิดขึ้นได้เสมอ ขึ้นเต้ยตอนแจ้งว่าเต้ยแล้วครับเต้ยล่าแล้วเดี๋ยวนี้ สนุกมากๆค่ะลำโพงคือเลิศมากเสียงดีมากขอบคุณครับผมพี่พี่ ปะ พิชยาใช่ไหมฮะ แต่ที่จตุรัสไม่ได้ไปวัดหนองฉิมเจอกันจ้าครับผม วันที่หกได้ไปเขาค้อไหมคะ วันที่หกไหนครับ เดี๋ยวผมดูก่อนหกไหนหกธันวาเหรอครับหรือหกไหน ต้องไปดูในแอปอ่าต้องดูที่หน้าเพจเรานี่แหละครับเพจพี่บอยไลฟ์สดเนี่ยมันจะมีคิวงานอยู่ ไปเฟซส่วนตัวผมก็ได้นะครับที่มีรูปโปรไฟล์สีส้ม อ๋อ หลังจากที่เราใช้ oil ตัวนี้นวดแล้ว ก็ใช้ตัวนี้ครับเป็น cleansing ใส่กับสำลีหรือผ้าเปียกนะครับ เราก็จะค่อยๆละเลงแบบ ค่อยๆลูบ เด้อครับ เขาต้องใจเย็นกับหนาเขาเดี๋ยวมันเถ่าแล้ว <laughs> ลบ พี่ชยานิสาครับ โอเคครับผม <coughs> พี่บุญคองสวัสดีครับ พี่ปาบู พี่แหม่มพี่แหม่ม ตัวจริงบ่เท่าอืมขอบคุณครับ ขอพรหัวหน้าบอยในจ้าเล่าปักศักดิ์สิทธิ์เพราะเราศักดิ์สิทธิ์ให้พี่มีงานประจำมีเงินมีทองกลับบ้านเฮาในเด้อพี่อยู่ต่างแดนไปอยู่กี่ปีแล้วครับ อากาศตอนนี้เป็นไงบ้างครับ ใช้โทนิก ของออยสลินเช็ด หลังล้างหน้าใช้ดีมากค่ะทักทายจากเยอรมันครับ Guten Morgen <laughs> ตอนนี้ที่เมืองไทยกำลังเช้า